มาเร็วจูเลียลองโคนนี่สิอร่อยมากเลยนะแบบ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 ฮะอ้าว
ฮะ
วิ่งแล้ว ช่วยกันหน่อย
จูเลียจับเชือกนี้ไว้
เออเออ
อย่าปล่อยนะจูเลีย
เออ เออเอ้ยไอ้ เอาเกอเอาเกอ เออเชือกอย่าขาดนะโอ้โหพอพูดปุ๊บขาดปั๊บ่
ไม
เออ สู่สุคติเถอะนะ เออ
คือว่าฉันมัวแต่ไปสนใจการทดลอง จนฉันลืมจูเลียไปเลยอ่ะ
พวกเราไม่ได้สนใจเธอเลย
โอ้โอ้จูเลียจ๋า เฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ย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 
เหรอ ว้า
โอ้
จูเลีย ฉันขอโทษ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 จริงๆนะแต่ฉันมัวแต่ไปสนใจกับไอ้ผีมะม่วงนั้นจนลืมดูเธอรถฟู้ดทรัคที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน
พวกเราทุกคนขอโทษนะจูเลีย
ให้อภัยพวกเราด้วยนะจูเลีย
โอ้
เออเฮ้ย
โอ้
เออ
<laughs> โอ้
กอดหน่อย
สวัสดีทิปปี้ท็อป
โอ้
ภูเขาที่มีชีวิตสิพักพวก
โอ้เสียงมันโหยหวนไม่ชินสักที
สวัสดีคุณทิปปี้
สวัสดีพ่อครัวตัวน้อย
ขอบคุณที่คุณช่วยจูเลียเอาไว้คุณทิปปี้เธอเป็นมากกว่ารถสำหรับเรา
แล้วก็กระเป๋าเงินพวกเราก็อยู่กับเธอด้วย อะไรขำๆน่า
อย่างที่ฉันบอกนั่นแหละทำเพื่อทิปปี้ ทิปปี้ก็ทำเพื่อเธอ <laughs> คุณทิปปี้ชอบรสชาติของน้ำแข็งใสของพวกเธอมาก
อืมอร่อยมากๆเลยล่ะ <laughs>
นั่นสีแดงผสมเหลืองรสเชอร์รี่ชีส
อร่อยอร่อยหอมรสเชอร์รี่ชีสว้าว
ว้าวฉันเห็นนะว่าเธอทำอะไรคุณก้อนหิน
เฮ้อ
คุณทิปปี้ครับถ้าพวกเราให้น้ำหวานรสเชอร์รี่ชีสกับคุณเราจะขอเก็บหิมะสำหรับทำน้ำแข็งใสสูตรใหม่ของ Food Truckers ได้ไหมครับ
โฮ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 ได้สิ
เฮ้ย
และกลับมาได้ทุกเมื่อนะเชฟน้อย
ว้าวจับจับจับ ว้าว
ขอบคุณนะครับคุณทิปปี้
เฮ้ย
ขอบคุณแก๊งรถขายอาหาร Food Trucker
โชคด
โอ้ไม่ชินสักทีกับเสียงนี้
ี